สวัสดีจ้า สวัสดีสวยๆจ้า สวัสดีน่ารักจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ผู้ติดตามทุกคนจ้า มื้อนี้เราจะมาแซ่บ แซ่บแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานแซ่บๆนะจ้า แบบเมนูยำเนาะ เอาแบบเป็นคนชอบกินยำมาก ไม่ว่าจะยำอะไรก็ตาม แต่อย่ายำเธอก็พอ <laughs> โอ้ยเนาะ เราก็จะมากินเลยนะ หลังจากอาบน้ำเสร็จ ทาครีม ทาแป้ง โปะผิว โปะโลชั่นให้ขาวใส ดูมีออร่า แล้วก็จะมาซั่วกัน หลังจากที่บำรุงผิวเสร็จแล้ว ไม่ได้ทานยาขาวนะจ๊ะ มีแต่ทานสมุนไพรบำรุงสุขภาพแค่นั้น ยาขาวเราไม่ทานหรอก เสี่ยงต่อตับจ้า แล้ววันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลย พูดนอกลู่นอกทางแล้ว <gasps> นี่จ้าพี่น้อง ยำวุ้นเส้นหมึกกล้วยจ้า ดูน้ำยำจ้า จนจะล้นถาดแล้วจ้า วันนี้กินแบบเป็นถาดเลยเด้อ นี่จ้า เห็นบ่ โอ้ย น้ำลายแตก ซดน้ำกันเลยจ้า จวกเลย โอ้ อร่อย แซ่บมาก หนวดหมึกจ้า หนวดหมึกจ้า วุ้นเส้นจ้า วุ้นเส้นจุกๆเลยนะวันนี้ สวกกับน้ำมันอ่ะ เนี่ย ซับน้ำก่อนค่อยยัดเข้าปาก แซ่บขนาด รสชาติถูกใจมาก ทำกินเองน่ะ ไม่เหมือนซื้อเขาน่ะ ซื้อเขารสชาติไม่ถูกใจ เราเสียอารมณ์เลย เราก็เลยไม่ซื้อกินอีกเลย ตั้งแต่นั้นมาก็คือทุกอย่างทำกินเองหมดจ้า บ่เบิดบ่ได้ดอก แซ่บปานนี้จ้า ตัวกุ้ง เอ้ย ตัวกุ้ง ตัวหมึกจ้าพี่น้อง หมวกเราน่ารักไหมจ้า ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วจ้า วันเกิดกุมารพระเยซูจ้า มาเด้อพี่น้อง ไผบ่เห็นคลิปนี้พลาดอีหลีเด้ พลาดอีหยังล่ะ พลาดความแซ่บ หมึกจ้า หมึกกับวุ้นเส้นเข้ากันมาก ฮึบ เผ็ดกะซ่างมันครับ เผ็ดกะซ่าง นี่ แก้เผ็ดด้วยน้ำปั่น โอ้ย เหล้าปั่น บลูฮาวายจ้า โอ้ย สีสดมาก สีสวยมาก สีรุ้งแบบสะท้อนแสงเลยจ้า ดูดก่อนเด้อ เผ็ด กินต่อ ใกล้เบิดแล้วล่ะ เหลือแต่เส้น เริ่มอิ่มแล้ว เริ่มอิ่ม เริ่มจุกท้องแล้ว เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ผัก ผัก กินผักนำ บำรุงสุขภาพ ผักไม่ขมมากินได้อยู่ ผักขมนะไม่เอาเลย ท้องเริ่มแปรปรวนแล้ว ได้บอกว่าบ่เผ็ด กินไปกินมาบ่เหลือแล้ว เริ่มเผ็ด เริ่มน้ำตาไหลแล้ว ปากเริ่มแดงแล้ว ขนมกล้วย แก้เผ็ดอีกนิดนึง โอ้ย ดูดน้ำก่อนเด้อจ้า ขออนุญาตดูดน้ำก่อนเด้อ เผ็ด ดูดไปดูดมาก็เมาอีกบัดนี้ โอ้ย จะแม่นคักเนาะพี่น้อง ได้อย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งอีกบัดนี้ แต่เมาก็ดี ได้ความสดชื่นของไอ้บลูฮาวายนะจ๊ะ เฮาผสมเหล้าปั่นของโซจูเกาหลีเด้อ แซ่บเด้อจ้า ปั่นเอาไว้แล้วก็แช่ไปช่องฟรีซ เอาออกมาเมื่อกี้ กินต่อ กินต่อ ใกล้เบิดแล้ว เอาให้เบิดเนี่ย ปลามงปลาหมึก กินบ่เบิดบ่ได้ เสียดาย เสียดายเด้อจ้า เสียดายเด้อจ้าเนาะ ย้อนว่าอิหยังล่ะ ย้อนว่าอาหารทะเล ของทะเลแพงนะจ๊ะ ไม่ใช่ถูกๆ เด้อจ้า สิมากินถิ่มกินขว้างบ่ได้เด้ เผ็ดก็ต้องกินให้เบิด โอ้ยเนาะ ตักบ่ได้จักเทื่อ เอามือซะบ่ เอามือซะบ่ ตักบ่ได้นะ โอ้ย ได้ฮ้องไห้แล้ว มันเผ็ด ใกล้เบิดแล้วจ้า สู้ๆ กับการกินยา เหลือแต่น้ำเอาไว้ซด แล้วก็หมึก เส้นก็ใกล้หมดแล้ว เบิ่ง น้ำเยอะมาก ฉ่ำๆ เหลือแค่หมึกแล้วตอนนี้ คือตอนนี้แบบ โอ้ย จุกท้องอีหลี อิ่ม อิ่มอีหลี น้ำมูกน้ำลายไหลไปแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย ความเผ็ดมันเป็นแบบนี้แหละ แต่เรากินให้หมด ใกล้แล้ว ใกล้แล้วจ้า โอ้ ซาวมา พริก 15 เม็ดไม่เผ็ด ที่ไหนได้ ยิ่งกินยิ่งเผ็ดอ่ะ สู้จ้า สู้ๆ โอเค ได้หมึก ได้ปลาหมึก อิ่มแล้ว พอหมด เหลือแต่น้ำนิดเดียว จิ้มปลาหมึกล้วนๆ เลย พ้อกันเมนูใหม่เด้อจ้า ขอบคุณสำหรับคนที่เบิ่งจบ จนจบคลิป จะคอยสนับสนุน คอยผลักดัน ที่สำคัญอย่าลืมซอยแชร์นำเด้อจ้า เพื่อให้เปิดค่าการมองเห็นเด้อจ้าพี่น้อง ซอยดันเด้อ อย่าลืมกดติดตามเด้อจ้า บ่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ไผเบิ่งจบก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พ้อกันใหม่เด้อจ้า บ๊ายบาย